นี่ครับวันนี้มาสอบถามกับ มอสทะเล Channel ครับแฟนท่านนายกครับ วงเล็บนะครับท่านนายก สมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มครับท่านนายกสามารถพยัคฆ์ลนครับอัปเดตข่าวสารพี่สามารถลูกพี่ที่อยู่อเมริกาว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนยังไงครับนี่ครับ สิถามมานี่
ถามมาเลย
เพิ่นอยู่จังใดมาจังใดตอนนี้พี่มาดเพิ่นไปฮอดไสแล้วอยู่ไส
ตอนนี้ ลุงมาดอยู่กับพี่แก่นจ้ะแก่นศักดิ์สอเพลินจิตอยู่นิวเจอร์ซีย์ ไปสอนมวยอยู่ยิมพี่แก่น2 วัน
อ๋อครับวันนั้นเห็นรับมอบเงินช่วยเหลือสมาคมอยากจะถาม มอสทะเล Channel นะครับวันนั้นเป็นยังไงมายังไงครับ
วันนั้น
ไป
ได้พี่ตันค่ะพี่ตันน่ารักมากอยู่ที่เฟสโน พี่ตันนี่ก็ทำธุรกิจที่เฟสโน ได้เจอกับพี่มาศแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าพี่มาศกำลัง ทำสมาคม มวยไทยกีฬามวยไทยนายขนมต้มเพื่อช่วยเหลือ นักมวยเก่าๆที่ เดือดร้อนก็มีบาดเจ็บมีล้มป่วยล้มตายอะไรเงี้ยค่ะก็พยายาม ช่วยเหลือกันแล้วก็สืบสานมวยไทยต่อไป อันเนี้ยพี่ตันเขาก็เลยช่วยสนับสนุน เงินมอบเงินให้กับสมาคม ครั้งแรกคือ50,000 บาทเป็นของเดือนมิถุนายนพี่ตันให้มา50,000 บาทแล้วก็ ครั้งที่สองคือ
เดี๋ยวก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราได้มาเฟรสโนนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทำพิธีมอบเงินยังไงนะคะนมาด
ให้กับสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้ม10,000 เหรียญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่10,000 เหรียญนะครับ
10,000 เหรียญค่ะ ทุกคนเป็นสักขีพยานนะคะ
ขอบคุณเอาไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไง เจอกันที่เมืองไทยครับเงินก้อนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอน
เพิ่มมาอีก 10,000 เหรียญ
10,000 10,000 US เหรียญ US
300,000 บาท
ประมาณ300,000 บาท
ค่ะรวมทั้งหมดก็คือ350,000 บาทที่พี่ตันมอบให้กับสมาคม
อ๋อนี่คือช่วยสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้ม
ใช่ค่ะ
อ๋อท่านนายก
ใช่ค่ะ
รับมาเรียบร้อยแล้ว
รับเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้เงินกำลังเดินทาง เข้าสู่บัญชีสมาคม
แล้ววันนี้พอรับเงินแล้วตอนนี้ ท่านนายกยังอยู่ที่ไหนครับตอน
อยู่ที่
นี้ ล่าสุด
ยิมพี่แก่นค่ะนิวเจอร์ซีย์แก่นศักดิ์สอเพลินจิตวันนี้ก็มีสัมมนาที่ยิมพี่แก่นแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
อ๋อยังอยู่ยิมแก่นศักดิ์ส.เพลินจิต
ใช่ค่ะ
แล้วของ อะไร
พี่ขุนพลเหรอ
มาลัยเพชรไปมายัง
ไปมาแล้วที่เฟสโน่แหละของพี่มาลัยเพชร
อ๋อนั่นมาแล้ว
ใช่
แล้วก็ไปที่ไหนอีกทีเนี่ย
แล้วก็จะไปของพี่ขุนพลวันที่6ค่ะ ที่แอตแลนตา
ก็คือสรุปคือยังไม่กลับเมืองไทยตอนนี้
ยังไม่กลับค่ะ ด้วยสถานการณ์โควิดระบาดหนักที่เมืองไทยก็เลย
ให้อยู่ก่อน
ให้อยู่ที่นู่นก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ๋อให้พี่มาศอยู่ที่นู่นก่อนให้แกสัญจรอยู่ USA ก่อน ยังไม่ต้องกลับเมืองไทย
ค่ะ ยังยังยัง
ทาง เมืองไทยเป็นห่วงยังไม่อยากให้กลับครับ
ค่ะ
ให้ท่านนายกอยู่ที่นู่นก่อนครับ
คิดถึงก็คิดถึงเป็นห่วงก็เป็นห่วงแต่ก็ อยู่ที่นู่นปลอดภัยกว่า
ให้เพิ่นอยู่ดนๆหล่อนบ่หรือบ่ต้องกลับ
โอ้ลุงมาด ลุงมาดต้อง
ต้องกลับ
ลุงมาดต้องกลับ อยู่
แต่ยังบ่ได้กลับตอนนี้
ก็ยังบ่กลับตอนนี้จ้ะ
จังใดก็ต้องกลับวันเถอะ
จั่งใดก็ต้องกลับก็อยากกลับแล้วล่ะแต่ว่าก็ โควิดมามันก็บ่มีหยังดีขึ้น ก็อยู่พู้นดีกว่าตอนนี้
อ๋อคือนี่อัปเดต ล่าสุดประมาณนี้
จ้า
ฝากคิดถึงให้ลูกพี่กันนะให้ท่านนายกกันนะแฟน ท่านนายกเอาแบบหวานๆเด้อให้เพิ่นคิดฮอดให้เพิ่นอยากกลับนะ เอา ฝากให้แฟนๆเขาอิจฉานำลูกพี่ เอาให้ลูกพี่ฟังกันนะ <laughs> คิดฮอดเพิ่น
คิดฮอดลุงมาด คิดฮอดลุงมาดกะลุงมาด ให้ลุงมาด รักษาสุขภาพแล้วก็ อยู่แบบมีความสุขอ่ะ อยู่แบบมีความสุขอยู่ทางนี้ก็บ่ต้องเป็นห่วงจ้ะ
อืม
มันก็ยังดูแลได้อยู่
อ่ะ
แล้วก็ ตอนนี้พี่มาดอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ยิมพี่แก่นศักดิ์ค่ะ ก็ได้ไปเจอกับพี่อุ๊ยลุงรอ พฤหัสโล่เงินค่ะเป็นพี่ชายของลุงชาลีพฤหัสเล็ก อันนี้ก็ฉายากระทิงทุ่งรังสิตตัวจริงแต่ลุงชาลีอ่ะพฤหัสเล็กคือกระทิงแห่งทุ่งรังสิต เนี่ยค่ะก็ได้ไปนั่งคุยกันประมาณสักพักใหญ่ๆค่ะ
พอพี่
ลุงรอนี่ก็อยู่ที่นิวยอร์ก อยู่นิวยอร์ก เนี่ยค่ะก็มีพี่แก่นไงไอ้ยิมพี่นักมวยที่ยิมพี่แก่นไป
กับ
ชิงแชมป์เมื่อคืนนี้ไปชิงแชมป์แล้วก็ นัดเจอกับลุงรอ พฤหัสโล่เงินค่ะก็ได้นั่งคุยกันอยู่ นี่
กับฝากที่ล่ะ
แล้วก็ ตอนนี้หนูก็กำลังตัดคลิปของลุงรอกับพี่มาดอยู่นะคะฝากแฟนๆมวยทุกท่านรอติดตามทางช่องมอสทะเลด้วยนะคะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ส่ำนี้ล่ะตัดคลิปก่อนเดี๋ยวแฟนมวยเขาสิท่าโดนเขาสิจ่ม
นะ
ก็คือฮอดแล้วเนาะ
ฮะ
คือฮอดแล้วเนาะ
ไหนเพิ่นกลับมาอยู่บ่
กลับมาเนาะ
ฮะ
กลับมาตัว
กลับมาจั่งใดตอนนี้โรคหลายแท้เดะ
อยู่อเมริกาแห้งหนักตอนนี้
บ่แม่นดอก
เนี่ยเอาแม่นเดี๋ยวจังเบิ่ง
ฮะ
เขาตอนนี้คัดข่าวกูนี่ถามกูกูอ่านข่าวอยู่ซุมื้อกู บริโภคข่าวซุมื้อ ตอนเนี้ยอเมริกาหนักแล้วเป็นแสนแล้วตอนนี้ประมาท
เออให้เพิ่น นั่นเพิ่นแหน่บอกเพิ่น
<laughs> ประมาท
บอกเพิ่นบ่
อเมริกาได้ประมาท
บอกเพิ่นบ่ต้องเป็นห่วงทางค่ายดอก
บ่ใส่ยังบ่ค่อยสิใส่หน้ากากกันนะคิดว่าบ่มีเป็นหยังนะ
ฮะ บอกเพิ่นบ่ต้องเป็นห่วงดอกทางค่าย
โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงดอกดูแลน้องมอสดูแลอย่างดี
อืม อืม
ทุกอย่างก็ เหมือนเดิม
นี่ครับ โอ้โหครับ บอกลูกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ช่วยดูแลค่ายอย่างดีครับ
มอสดูแล
<laughs>
อ่า
ของกินมีเพียบครับตอนนี้
ของกินเยอะแยะตอนนี้
นี่กะเพราก็มีครับนี่ ผักมะเขือเทศ
บ่ได้ซื้อครับปลูกเอง
นี่มะเขือเทศครับ
มีแต่ต้นประเทศมีแต่ต้น
โอ้ยกำลังออกดอกนี่ไงโอ้
บ่ได้กินง่ายดอก
ไง <laughs>
<laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้า
นี่ครับผู้ช่วยผมนี่ครับมือขวา
เอา
ทำสวนนี่ครับ
ให้ฝากอะไรถึงลูกพี่ที่อเมริกาหน่อย ฮะ
ก็ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ครูรันฝากหน่อยบอกไม่ต้องเป็นห่วง
ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับลูกพี่
สิเบิ่งบ้าน
ผักผมดูแลให้อย่างดีผักเผือกผมมีพร้อมมีกินตลอดครับ
มียาฆ่าหญ้าผสมด้วยครับ
บอกกับพี่ว่าต้องเป็นห่วง
นี่ครับกล้วย ก็ออกหน่วยแล้วครับนี่ ใกล้ได้กินแล้ว
กล้วยอะไรนี่
ฮะ
กล้วยอะไร
กล้วยน้ำว้าครับ
ครับ
มีใบยี่หร่าก็มีครับนี่กระชายก็มี
ไอ้นั่นไม่เอามา ไอ้ ฟ้าทลายโจรอะตอนนี้เขากำลัง
อ๋อมีครับ มีกำลังเพาะอยู่ครับ3 ต้น
เอามาปลูกแล้ว
ครับผมปลูกทุกอย่างครับ อันไหนกินได้ปลูกเบิร์ด ตอนนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวงูจะฉกเอา
ครับเดี๋ยวครูรันไปจ่ายตลาดครับ พ่อครัว
เอ้าไหนว่าปลูกผักกินเองแล้วไปจ่ายตลาดทำไม
เอามันไข่ไก่ก็มี ซุอย่าง หมูเด้บ่มีหมูมันต้องไปซื้อหมูมาเด้
โอ้ยมันเหม็นมัน
ฮะ
ไม่เหมือนอยู่บ้านนอกที่ มันอยู่กรุงเทพเลี้ยงไม่ได้หมู
ครับเนี่ยครับลูกพี่บ่ต้องเป็นห่วงครับ ทางค่ายไม่ต้องเป็นห่วง ทีมงานสามารถพยัคฆ์อรุณยิมดูแล พี่ทำหน้าที่ไป เต็มที่ครับบ่ต้องเป็นห่วงทั้งค่าย
นี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็ได้นะ
ครับ มีฟ้าทลายโจรด้วยครับที่ค่ายนี่นะปูรันเอามาปลูกไว้
ไผ่เรายังมีเลยครับ
เอาไว้ต้มกินยามมื้อเช้าครับนี่ต้มกินน้ำมัน ต้มกินน้ำขมๆมันครับนี่ ป้องกันโควิดครับนี่ มื้อละแก้ว ฮะ คือนั่งเศร้านั่งเหงาแท้คิด
บ่ได้ทำงานเนาะบ่ได้กินกาแฟเนี่ยกินนี่
คิดฮอดลูกพี่บ่นี่
คิดฮอดอยู่คิดฮอดลูกพี่ครับ
คิดฮอดอยู่บ่
นอนอยู่ครับ
ฮะเพิ่นสิได้มาง่ายบ่ล่ะคนนั้น
จังว่าสถานการณ์คือแย่แต่ไทยแลนด์
นี่ครับครูนันครับฝากความคิดฮอดเพิ่นกันนะ
สถานการณ์คือไทยแลนด์ ฝากความคิดถึง ลูกพี่ครับ คิดฮอด
คิดฮอดตอนนี้ก็บ่ต้องฟ้าวกลับเนาะ
<laughs> เหงา บ่ต้องฟ้าวกลับแล้ว
โควิดมันหลายบ้านเฮา
สิบ้านเฮามันหลายโพด
ให้เพิ่นอยู่อเมริกาก่อน
แม่นพักผ่อนอยู่พุ่นนำเฮ็ดงานเล่นไปนำ
บ่ต้องฟ้าวมาดอกประเทศไทยทางค่ายบ่ต้องเป็นห่วง
ซื้อขนมมาฝากแหน่
ทางค่ายบ่ต้องเป็นห่วงกันบ่
ซื้อขนมมาฝากแหน่
ทีมงานช่วยกันดูแลครับ ไม่ต้องเป็นห่วงลูกพี่
ซื้อขนมมาฝากแหน่
ทางห่วง
ฝรั่งให้ไว้เนี่ยฝรั่ง
นะนี่คือกระเป๋าไปตลาดโดยเฉพาะส่วนตัว
ฮะ บอกลุงมาดเลยไปตลาดกลับมา
ฮะ
บอกลุงมาดเลย
ลุงมาคะหนูไปตลาดก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บอกลุงมาดดูแลตัวเองหน่อย
ลุงมาดูแลตัวเองและดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
ทางค่ายไม่ต้อง
กลับมาไวๆนะคะ
พี่มอดไม่ต้องเป็นห่วงพี่มอดอ่ะ
อ๋อส่วนเรื่องพี่มอสไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
โอเค
สบายหายห่วง
<laughs>
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนิรุต พิมโพธิ์ชื่อเล่นชื่อก๊อฟ ชื่อมวยชื่อเพชรมงคลครับ
มงคลค่ายอะไรวะ
สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ไงฝากอะไรถึงครูมาหน่อยช่วงนี้
อ๋อดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับช่วงนี้โควิดมันเยอะเป็นห่วง แค่นี้เลย
แล้วอยู่นี่เป็นไงซ้อมมวยเปล่าครูมาศบอกให้ซ้อมมวยทุกวันนะ
ซ้อมมวยทุกวันครับขยันครับ
ไปปิดปากทำไมอ่ะมึง ฮะ
มันสูตร
ขยันป่ะ ฮะ
<laughs> มันสูตร
ฮะ
โอ้ยมากินข้าวแล้ว
คิดถึงครูมาศป่ะ
คิดถึงครับ
บอกครูมาศว่าไงบอกครูมาศเลย
ก็บอกไปแล้วไง
ฮะ
ก็คิดถึงครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ คิดถึงอ่ะ
นี่ครับ
ตื่นกี่โมงวันเนี้ย
ลิงลม
ตื่นกี่โมงฮะ
8:30
ลิงลม
ฮะ
เดี๋ยวครูจะถามอะไรหน่อย ถามอะไรตอบได้
ได้ครับ
ฮะ
ได้ครับ
ไม่ให้ตอบไม่ได้นะ ฮะตอบได้นะ
ได้ครับ
ฝากความคิดถึงปู่มาศหน่อยสิตอนนี้ปู่มาศอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ อเมริกาครับผม
นะ
อยู่ที่อเมริกาครับ
อยู่ที่ไหนอเมริกา ฮะ
<laughs> ฮะ
อยู่เมืองไหน อยู่รัฐไหนอ่ะปู่มาศอยู่รัฐไหน
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้เหมือนใครวะเองตอบไม่รู้นี่ เหมือนใคร
ไม่รู้
ไม่รู้อย่างเดียวเลยเหมือนใครอ่ะ
ไม่รู้
ใครที่ตอบไม่รู้ไม่รู้เหมือนใคร
ไม่รู้
นะ
ไม่รู้
ถามอะไรตอบได้
ได้
ได้แต่ทำไมไม่รู้
ได้
เอาฝากความคิดถึงปู่มาศหน่อย
ฮะ
ฝากความคิดถึงปู่มาศหน่อย
ฮะ
ฝากความคิดถึงปู่มาศหน่อยเดี๋ยวแล้ว
คิดถึงเดี๋ยว
ฮะ
ความคิดถึงคืออะไรกูไม่รู้
เอาก็บอกเลยบอกคิดถึงปู่มาศครับว่า
หืม
ให้ปู่มาศ สุขภาพแข็งแรงอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวแล้ว ปู่มาศยังไม่ได้กลับง่ายนะ ตอนนี้โควิดที่บ้านเรามันเยอะแล้ว
ขอให้ครูมาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ <laughs> กลับมาเร็วๆนะคิดถึงนะครับ
ฮะ
ปูมาก็กลับมาเร็วๆนะครับคิดถึงแล้วครับ
คิดถึงไงตอนนี้โควิดที่บ้านเรามันเยอะ
<laughs> เยอะ
ให้ครูมาศอยู่นู่นก่อน ให้ปู่มาศอยู่นู่นก่อนบอกปู่มาศยังไม่ต้องรีบกลับค่ายไม่ต้องเป็นห่วงบอกไปแล้ว
ปูมายังไม่ต้องรีบกลับค่ายก็ได้ครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เออ เออเพราะตอนนี้โควิดที่บ้านเรามันเยอะใช่ป่ะ
เพราะตอนนี้โควิดที่บ้านเรามันเยอะครับไม่ต้องรีบกลับมาก็ได้ครับ
เออ
ตอนนี้ผมไล่จับแมวกินหมดแล้ว
เออ ให้ปู่มาศรักษาสุขภาพด้วย
ให้ปูมา <laughs> เดี๋ยว
เออเองก็พูดไปเด็
นี่ครับ
ให้ปูมารักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าบอกปู่มาศเลย
ตอนนี้ผม
จื้อ
ไล่จับแมวกินหมดแล้ว
เออบอกเด้
ครับ
มวยซ้อมทุกวันป่ะเนี่ย
ซ้อมทุกวันครับผม
จริงเปล่า
วันนี้วันอาทิตย์ซ้อมป่ะ
วันอาทิตย์เหรอ
วันเนี้ย
พักครับผม
พักก็พักเลยวันอาทิตย์พักปกติซ้อมทุกวันนะ
ครับผม ซ้อมจันทร์ถึงเสาร์ครับ
บอกครูมาเด้เรื่องซ้อมมวยเป็นไง
ดีครับผม
ไม่ขี้เกียจนะ
ไม่ครับ
อ่า
ซ้อมไปเรื่อยๆครับรอรายการครับ ครับ